นะครับพร้อมกับชาวบ้านของอำเภอเมืองปานนะครับจังหวัดลำปางได้ลงพื้นที่ไปตรวจยึดไม้ประดู่ท่อนนะครับที่ขบวนการลักลอบตัดไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติมีการเตรียมชักลากออกนอกพื้นที่ด้วยครับ ที่นี่เลยครับคุณผู้ชมครับที่ป่าสงวนแม่สุกแม่สอยเขตรอยต่อตำบลหัวเมืองและตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับ นายอนันต์สนอสันนายอำเภอเมืองปานนำฝ่ายปกครองเจ้าที่กรมป่าไม้และชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหัวเมืองอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับตรวจยึดไม้ประดู่ท่อนนะครับที่กลุ่มขบวนการลักลอบตัดไม้ลักลอบตัดนะครับแล้วก็ทิ้งไว้นะฮะพร้อมรถยนต์ของกลางดัดแปลงสภาพครับซึ่งเตรียมบรรทุกไม้จำนวน2คันพร้อมอุปกรณ์การชักลากไม้ออกจากพื้นที่ป่าด้วยครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะชาวบ้านในตำบลหัวเมืองได้พากันออกไปเก็บเห็ดในป่า พบกับกลุ่มขบวนการลักลอบตัดไม้กำลังตัดไม้ประดู่ท่อนและทำการชักลากออกมาจากป่า และนำมาซุกซ่อนเตรียมชักลากขึ้นรถ จึงแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่ชุดชรบประจำหมู่บ้านพากันเข้าไปตรวจสอบโดยผู้ที่ลักลอบตัดไม้เมื่อเห็นชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ต่างพากันวิ่งหนีค่ะไปกับความมืด ทิ้งรถยนต์รถกระบะนะคะ พร้อมอุปกรณ์ชักลากไม้ไว้ในที่เกิดเหตุ ต่อมาค่ะทางผู้ใหญ่บ้านจึงขอกำลังสนับสนุนตำรวจภูธรแจ้ซ้อน และเจ้าหน้าที่ป่าไม้ฝ่ายปกครองเข้ามาร่วมตรวจสอบ พบว่าจุดแรกนั้นมีร่องรอยการตัดไม้ท่อนขนาดความยาวประมาณ 3 เมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่น้อยกว่า 30 นิ้วค่ะ และมีอายุไม่น้อยกว่า 100 ปี โอ้โห ต้นใหญ่มากเลยนะคะ
ครับ
มีทั้งหมดจำนวนอยู่ 3 ท่อนด้วยกัน และตรวจยึดรถยนต์กระบะและรถยนต์ตู้ค่ะที่คาดว่าจะเป็นของผู้กระทำผิด พร้อมยึดไม้ประดู่ของกลางไปเก็บยังหน่วยป้องกันและรักษาป่า และเร่งสอบสวนหากลุ่มขบวนการลักลอบตัดไม้นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อืม